หลังจากกองทัพบกได้เปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ ทางกองทัพก็เดินหน้านำน้ำนะครับไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งหน่วยงานขึ้นตรงอย่างกองพันสัตว์ต่าง กรมการสัตว์ทหารบกนะครับ ก็ได้มีการนำสัตว์ต่างบรรทุกน้ำนะครับ แล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้วย ติดตามภารกิจนี้พร้อมกันนะครับกับคุณชัชวาล วังทียองครับ
การขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคบริโภคถือเป็นความเดือดร้อนเฉพาะหน้าที่ราษฎรหลายหมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ กองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกเป็นอีกหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกที่ได้ออกช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรโดยทันทีตามนโยบายราษฎร์รัฐร่วมใจสู้ภัยแล้งโดยใช้ศักยภาพของหน่วยนำน้ำสะอาดบรรทุกสัตว์ต่างเข้าไปแจกจ่ายให้กับราษฎรตามหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะในหมู่บ้านที่เส้นทางคมนาคมเข้าถึงยากลำบากรวมถึงในพื้นที่ที่ราษฎรต้องเดินทางออกมาขนน้ำในระยะทางไกลเนื่องจากสัตว์ต่างสามารถเดินลัดเลาะไปตามภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างคล่องตัวทำให้การเข้าไปช่วยเหลือราษฎรทั่วถึงและครอบคลุมทุกหลังคาเรือน อย่างที่หมู่บ้านห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ราษฎรในหมู่บ้านใช้น้ำจากระบบประปาภูเขาแต่เมื่อถึงฤดูแล้งของทุกปีต้นน้ำในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจะแห้งขอดมีน้ำไม่เพียงพอที่จะส่งมายังหมู่บ้านทำให้ราษฎรต้องขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภค กำลังพลของกองพันสัตว์ต่างก็ได้นำน้ำบรรทุกสัตว์ต่างเข้าไปแจกจ่ายถึงบ้านพักสร้างความประทับใจแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
บางครั้งก็เอาใส่ รถ รถใหญ่นั่นนะครับเอามาใส่แท้งนะครับบางครั้งเพิ่นก็เอามาจ่ายไปที่ มันบ่ทั่วถึงนะครับที่รถเข้ามาถึงอย่างเพิ่นก็เอามาแจกทุกปีนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับขอบคุณไปทางกองทัพบกนะครับที่ช่วยเหลือ
ในในส่วนของกองพันสัตว์ต่างเองเราเราทำตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งครับก็ในช่วงนี้ก็ หมู่บ้านห้วยดึงเท่าแห่งเนี้ยมันมันอยู่ใกล้กับหน่วยอยู่แล้ว แล้วก็เราก็พยายามที่จะ ที่จะช่วยเหลือเขาเพราะว่าโดยปกติแล้วหมู่บ้านแห่งนี้ ใช้น้ำประปาภูเขาแต่ช่วงแล้งเนี่ยก็คือขาดน้ำจริงๆปริมาณน้ำจะไม่พอแล้วก็เราก็พยายามที่จะหาโอกาสทุกครั้งที่ที่ที่จะมาช่วยที่หมู่บ้านครับ
นอกเหนือจากการลำเลียงน้ำไปช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนแล้วทางกองพันสัตว์ต่างยังได้ใช้สัตว์ต่างมาช่วยเหลือลำเลียงน้ำไปสนับสนุนภารกิจในการป้องกันและดับไฟป่าอีกด้วยครับ พื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจะมีการตั้งจุดตรวจเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการเกิดไฟป่ากระจายไว้ตามจุดเสี่ยงต่างๆซึ่งในบางจุดตรวจการลำเลียงน้ำสำรองเพื่อไปใช้ในการดับไฟต้องอาศัยศักยภาพของสัตว์ป่าในการลำเลียงน้ำขึ้นไปเนื่องจากเป็นเส้นทางเดินเท้ายานพาหนะไม่สามารถเข้าถึงได้ นอกจากนี้กองพันสัตว์ต่างยังได้สนับสนุนกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือดับไฟป่าตามแนวสันเขาในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเพื่อไม่ให้พื้นที่เกิดไฟป่าลุกลามสร้างความเสียหายแก่ผืนป่าที่สำคัญเป็นการลดความรุนแรงของมลพิษจากหมอกควันอีกด้วย ทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่รายงาน